Cult of the Sacred Runes ตอนที่ สิบเก้า พลังแห่งกฎสวรรค์ อัครเซียนวิถีที่ ยี่สิบสาม เอาออก ตำแหน่งอัครเซียนวิถีที่ สามสิบแปด กับ สี่สิบ และตำแหน่งของวิถีที่ ห้าสิบเจ็ด กับ หกสิบสาม ให้เปลี่ยนกันและปรับอัครเซียนเหล่านั้นขึ้นบน จากการแนะนำของเย่เหวย เย่ฉงเริ่มร่างโครงร่างของอัครเซียนในอากาศ กับวิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพ เย่ฉงคุ้นเคยไปถึงแก่นกระดูกอย่างเชี่ยวชาญ อีกทั้งสองพี่น้องที่โตมาด้วยกัน ใจสื่อถึงกัน แค่เย่เหวยแนะนำนิดหน่อย เย่ฉงก็เข้าใจ ดังนั้นตอนที่ร่ายจึงราบรื่นมาก ใช่ใช่ อย่างนั้นแหละ ค่อยๆ อย่าขยับไปเยอะ เย่เหวยขมวดคิ้วบ่อยครั้ง พยายามรู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังหยวน แต่อัครเซียนแต่ละวิถีซับซ้อนมาก อีกทั้งวิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพ มีอัครเซียนถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถี จึงซับซ้อนกว่าวิชาเทพเซียนฝ่ามือคลื่นวารีสามเท่า ยากมากที่จะทำให้สมบูรณ์ ค่ำคืนนี้ เย่เหวย เย่ฉง สองพี่น้องที่กำลังพัฒนาทำให้วิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพสมบูรณ์ พบกับความล้มเหลวไม่รู้สักกี่ครั้ง สีหน้าของเย่ฉงยิ่งซีดมากขึ้น พลังเนียนพลังหยวนหมดไปเยอะ การพัฒนาของเย่ฉงเป็นจอมยุทธระดับสี่ดารากำลังภายในจึงยังไม่มาก ทำให้เขาใช้พลังใกล้หมด ท่านพี่พักก่อนเถอะ เย่เหวยพูดอย่างเป็นห่วง เขามองไปยังท่านพี่เย่ฉงด้วยสีหน้าซีดเซียว หน้าผากเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อ ตัวสั่นนิดหน่อย การบรรลุวิชาเทพเซียนไม่ใช่เรื่องง่าย อีกทั้งเย่เหวยก็ไม่ได้ลงแรงเอง ก็ดี พักสักนิด เย่ฉงพยักหน้า เช็ดเหงื่อบนหน้าผาก เขาไม่ได้พยายามต่อ เขาพยุงตัวแทบไม่ไหว ถึงพลังหยวนจะมีเหลือนิดหน่อย แต่พลังเนียนใกล้จะหมดแล้ว ในหัวเบลอๆ ถึงได้ทำให้อัตราการล้มเหลวสูงขึ้น เขาต้องการพักจริงๆ เย่ฉงจึงนั่งลงภายในสวน ค่อยๆหมุนเคล็ดลับวิชาดาวตก วิชายุทธของตระกูลเย่ฟื้นฟูกำลังภายในและพลังเนียน เคล็ดลับดาวตกเป็นวิชายุทธระดับลึกลับขั้นกลาง ในเมืองจิงเย่ ถือว่าเป็นวิชายุทธระดับที่สูงสุด กำลังภายในฟื้นฟู ความเร็วของพลังเนียนไม่ไม่เร็ว ผ่านไปสองชั่วยาม มีแสงสีขาวแห่งรุ่งอรุณทางทิศตะวันตก เย่ฉงลืมตาอีกครั้ง ค่อยๆผ่อนลมหายใจ แล้วยืนขึ้นมา มาต่อกัน ใบหน้าเย่ฉงปกปิดความล้าและความง่วงไว้ไม่มิด เขากำหมัดแน่น เดินมาข้างหน้าเย่เหวยอย่างแน่วแน่ ท่านพี่ ฟ้าจะสว่างแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาต่อตอนค่ำ เย่เหวยพูดอย่างกังวล มองใบหน้าที่เหนื่อยล้าของเย่ฉงและมองฟ้า ร่ายวิชาเทพเซียนทั้งคืน ถึงความอ่อนล้าของร่างกายจะดีขึ้น แต่ความเหนื่อยก็ใช่ว่าจะฟื้นฟูได้ง่าย เคล็ดลับดาวตก ฟื้นฟูพลังเนียนก็จริง แต่ไม่ได้เติมเต็มกำลังวังชา สิ่งที่ท่านพี่เย่ฉงต้องการก็คือการพักผ่อน และการหลับสักตื่น สามวันจากนี้ เย่ฉงจะดวลกับตู้หานเย่ ถึงเวลากระชั้นชิดก็ต้องพยายามเท่านั้น เวลาไม่คอยท่า การไหลเวียนพลังหยวนของวิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพ เย่ฉงเข้าใจมากแล้ว เย่เหวยไม่อยากให้เย่ฉงต้องเสี่ยงชีวิต ไม่เป็นไร ข้ายังไหว ลองอีกสามครั้ง ถ้ายังไม่สำเร็จ คืนนี้ค่อยมาต่อกันใหม่ เย่ฉงมีความมุ่งมั่น มองยามค่ำคืนที่กำลังจะจากไป งั้นก็ได้ ลองอีกสามครั้ง เย่เหวยพยักหน้าอย่างหมดหนทางเลือก แต่เขาเข้าใจจิตใจที่รีบร้อนของเย่ฉง ล้มเหลว ล้มเหลว แต่ละครั้งอัคระเซียน ทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก สลายเป็นหมอก ชัดเจนมาก ทั้งสองพี่น้องล้มเหลวมาทั้งคืน เย่เหวยจึงเรียนรู้จากประสบการณ์ ทุกครั้งที่เขาล้มเหลว เขาก็จะมีความเข้าใจใหม่ๆ ลองเป็นครั้งสุดท้าย หากยังไม่สำเร็จ พวกเขาค่อยมาลองกันอีกตอนกลางคืน เย่ฉงยังต้องฝึกฝนกับท่านปู่ในตอนกลางวัน ครั้งสุดท้าย เย่เหวยค่อยๆสูดลมหายใจ หายใจเอาอากาศเย็นๆเข้าปอด ตอนนี้เย่ฉงตื่นตัวขึ้น เช้าตรู่ในฤดูร้อน ยังไม่ร้อนอบอ้าว อากาศสดชื่น พัดมาเช้าๆผสมกลิ่นดินที่ยังใหม่ ยุ่งมาทั้งคืน สองพี่น้องเย่เหวยและเย่ฉง ที่เหนื่อยล้าและง่วง กระปรี้กระเปร่าขึ้นเยอะ อัคระเซียนวิถีที่ ยี่สิบสาม เอาออก อัคระเซียนวิถีที่ สามสิบแปด กับ สี่สิบ และวิถีที่ ห้าสิบเจ็ด กับ หกสิบสาม เปลี่ยนตำแหน่งกัน เพิ่มอัคระเซียนวิถีที่ หนึ่งร้อยสาม ที่ด้านซ้ายของอัคระเซียนวิถีที่ ยี่สิบ เย่เหวยยืนอยู่หน้าเย่ฉง ชี้อัคระเซียนวิถีนั้นที่มีความแวววาวประกายเป็นคริสตัลอย่างเชี่ยวชาญมาก ผ่านการลองมาหลายครั้ง เย่เหวยจึงคุ้นเคยโครงสร้างอัคระเซียนของเสือขาวปลิดชีพ เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของมือ มือของเย่ฉงกวัดแกว่งไปตามความเร็วของคำพูดเย่เหวย ผ่านการล้มเหลวมาทั้งคืน การประสานของทั้งสองกลมเกลียวกว่าตอนที่เริ่มต้น ติ้ง เสี้ยววินาทีที่เย่ฉงวาดอัคระเซียนวิถีสุดท้าย อัคระเซียนทั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก วิถีระเบิดแสงสีเงินเจิดจ้าจนแสบตา บนหน้าผากปรากฏเงาของหัวเสือ บนหน้าผากของเสือขาวมีเขาเดียวที่เห็นได้อย่างชัดเจน พยัคฆ์เพลิงเขาเดียว เย่ฉงกลัวนิดหน่อย สั่นเทิ้ม นี่เป็นอสูรที่แข็งแกร่งมาก โอ้ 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 เสือขาวแงนมองฟ้าคำรามสนั่น เสียงคำรามดังสนั่นก้องไปทั่วฟ้าดิน เสียงขู่คำรามนั้นทำให้แผ่นดินสั่นไหว เหมือนเกิดแผ่นดินไหวก็ไม่ปาน เสียงคำรามอันน่ากลัวนี้ การได้ยินของเย่เหวย เหมือนจะแผ่ซ่านไปทั่ว เขาย่ำเท้าถอยหลังไปหลายก้าว เลือดสูบฉีดไม่หยุด สีหน้าอันซีดเซียว อีกนิดเดียวก็จะหกล้ม แต่ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นความปิติยินดีที่ปิดไม่มิด ในที่สุดก็สำเร็จ ขอบเขตเบื้องหน้าที่เย่เหวยรับรู้ได้ก็คือ เป็นการรวมกันของอักขระเซียนในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด วิชาเทพเซียนเสือขาวปลิดชีพไปถึงระดับวิชาพิเศษเทพเซียนต้องห้าม หรือแค่ระดับธรรมดาธรรมดาของวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ในตอนที่เย่ฉงกับเย่เหวย ทั้งตกใจและดีใจอยู่นั้น ประกายแสงสีขาวที่ส่องลงมาจากท้องฟ้าห่อหุ้มร่างของเย่ฉง แสงสีขาวแห่งการรับรู้ขยายวงกว้างไปทั่ว สีหน้าซีดเซียวของเย่ฉงเปลี่ยนเป็นสีแดง รูขุมขนทั่วร่างกายเปิดออก รับการชำระล้างจากพลังกฎสวรรค์ พลังแห่งกฎสวรรค์นี้เข้าสู่ร่างกายของเย่ฉง พลังแห่งกฎสวรรค์ในครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าตอนที่บรรลุวิชาเทพเซียนฝ่ามือคลื่นวารีสามเท่าของหลินจือเหยียน เพราะของหลินจือเหยียนเป็นแค่วิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นต่ำ จึงทำให้ฝ่ามือคลื่นแม่น้ำสามเท่า ยกระดับจากวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นต่ำกลายเป็นวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นสูง แต่ของเย่ฉงคือวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณขั้นสูง เมื่อสมบูรณ์แล้วจึงกลายเป็นวิชาเทพเซียนระดับต่ำลึกลับ ดังนั้นเย่ฉงจึงได้รับพลังจากกฎสวรรค์มากล้น จนหลินจือเหยียนเทียบไม่ได้ เย่ฉงในตอนนี้ยังไร้ซึ่งความสามารถในการดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์ เขาดูดซึมไม่หยุด แต่มีพลังแห่งกฎสวรรค์ที่ระเหยไปเยอะมาก ในขณะเดียวกัน เย่ฉงที่อาบพลังแห่งกฎสวรรค์ เย่เหวยที่สัมผัสกับพลังกฎสวรรค์แค่เศษเสี้ยวโดยบังเอิญ ก็รีบสูดเศษเสี้ยวนี้เข้าสู่ร่างกาย ตอนนั้นคล้ายกับว่าเขากำลังแช่ในน้ำร้อน ขุมขนทั่วร่างกายเปิดออก พลังหยวนในร่างกายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เย่เหวยในตอนนี้เป็นเพียงผู้ฝึกตนสองดารา แค่เศษเสี้ยวของพลังกฎสวรรค์ก็ทำให้เขาได้รับประโยชน์อย่างมาก เย่เหวยดีใจและได้รับรู้ว่าเส้นสีทองเส้นนั้นในการรับรู้ทะเลสีชาติหนาขึ้นมาอีกนิดนึง